กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนท่านวันนี้มาพบกับผมอาจารย์จากทีมงานสาย pansuttin กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสำหรับเกม Wild Bandito นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะมาถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันพร้อมๆกันนะครับ <coughs> อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะเตรียมเตรียมมา ห้าหมื่น นะทุกคนมาดูว่าจะเป็นอย่างไรขอจัด ขอจัดเบลละร้อยแล้วกันนะฮะขอดูเชิงก่อน มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับมาขอจัดสักสามสิบหมุนก่อนนะจะเป็นยังไงกันบ้าง <coughs> อืมยังอยู่ยังอยู่ นิ่มๆไป โอ้นิ่งเลยนะ โอ้โหดูดิเงียบกริบเลยนะสำหรับไวลด์แบนดิโต้วันนี้ คูณสองไม่ไม่คูณนะครับ เฮ้ย scatter ว่าไงลูก scatter ยังไม่มาเหมือนกันนะ แม่พอได้ลุ้นพอได้เสียวนะ มาหน่อยเถอะ <coughs> สามสิบหมุนแรก รู้สึกก็เหมือนจะโดนนะ มาหน่อยเถอะ โอ้โห ทุกคนสามสิบหมุนแรกรู้สึกจะโดนไปก่อนเลยนะ โอ้โห bet ละร้อย bet ละร้อยเงียบจัดเลยนะ โอ้โห อ่ะอีกหกหมุนสุดท้ายมาหน่อยลูก เออมาหน่อยเอ้ยไหลปุยไหลปุยแบบนี้ไหลเลยนะคูณสามสวย ไหลปุยโอ้ยเคแถวแรก แม่เสียดายนะเต็มกระดานแถวแรกไม่มี โห โห bet ละร้อยก็ยังเงียบอยู่นะฮะ เพิ่มขึ้นนะทุกคนไม่มาเพิ่มไปร้อยยี่ขอขอเพิ่มไปร้อยยี่กดเองมา เปิดเทอร์โบดีกว่า เออ bet ร้อยยี่ไหลมา ไหลมาคูณสอง ไหลปุยคูณสามไหลปุยคูณสี่โอ้ย scatter อีกตัวเดียว scatter อีกตัวเดียวเกือบนะ เอาตามทุนคืนตามทุนคืน โอ้โหยังเงียบอยู่นะกดเองก็ยังเงียบมาหน่อยมา มาหน่อยมา เออมาหน่อยเถอะ ไหลมาสวยๆโอ้โหคูณสามเอ้ยคูณสอง จัดกันยาวๆ โอ้โห bet ร้อยยี่ก็ยังไม่มาว่ะ เอาไปร้อยหกไปร้อยหก มา โอ้ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บโดนไปห้าพันแล้วนะ จะห้าพันแล้วนะมาหน่อยเถอะ ดูดิเงียบเลยนะ เออไหลมา คูณสองสวยๆคูณสามก็มาโอ้ยคูณสี่เกือบนะคูณสี่พอได้ลุ้น ดูดิ จัดไป bet ร้อยหกนะทุกคนเออไหลปุย อืมก้อนโตมาก้อนแรกทุกคน แม่ปั่นตั้งนานก้อนแรกมาแล้วสามห้า มาหน่อยเถอะอีกสักก้อนมา เออคูณสอง ยังยัง โอ้ scatter สองตัวอุ้ยวายเต็มกระดานสวย วายเต็มกระดานอุ้ยมาแล้วเริ่มมาแล้วทุกคนก้อนโตรอบที่สองมาแล้วนะ ก้อนโตรอบที่สองมาแล้ว ต้องเพิ่ม bet สิครับ มาขนาดนี้ต้องจัดไปนะ bet สองเลยแล้วกัน อ่ะเอ้ย bet สอง bet สองเกือบนะ bet สองอีกสักสามสิบหมุนมา มาหน่อยเอ้ยสวยสวยสวยลูก อุ้ยคูณสองคูณสอง ไหลปุยโอ้โห scatter เกือบนะ มันวอนทุกคนมันวอนสองรอบแล้วนะ มาหน่อยมา โอ้โหน้อยจัดเลยนะ เก้าหมุนสุดท้ายเก้าหมุนสุดท้าย bet สองมา มาไหมมาไหม เอ้ยอ่า scatter มาสวย scatter มาแบบนี้สวยเลยนะ มาดูกันนะสิบสองหมุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสิบสองหมุน อ่าดอกแรกมา ไหลไหมโอ้โหวืดวืดแล้วหนึ่งดอกเออมาสวยๆคูณสอง สวยไป คูณสามอ่ะโอ้ยยังยัง โอ้โห อย่าว่านะมาแล้วมาฟรี มาหรือเปล่า โอ้โห เออมาหน่อยมาหน่อยคูณคูณสี่ไปสวย ห้าต้องมาโอ้โห ไม่โอเคเลยนะ bet สองร้อยทุกคน bet สองร้อยได้มาเท่าไหร่เนี่ยโอ้เกลือจัดเลยนะหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ โอ้โหสามารถทั้งที ถ้าซื้อได้ผมซื้อไปแล้วเนี่ยไม่รอปั่นนะโอ้โห อย่างเกลือ bet สองอ่าลุ้นต่อลุ้นต่อ โอ้กำลังเกือบมานะ ขอซ้ำอีกสักสามสิบหมุนมา เออ มาสวยๆคูณสามลูกโอ้โหดูดิ scatter มาสวยนะทุกคน ยังยังอยู่ มาหน่อย โอ้โหเออ คูณสองโอ้โหคูณสองก็ยังไม่มา โอ้โหดูดิไหลน้อยจัดเลยนะ มา ขอหน่อยเถอะไอหัวกะโหลกผีมาสักดอก เออ คูณโอ้คูณสองไม่ไหลเลยทุกคนคูณสองไม่ไหลเลยนะ มันต้องมาอีกสักรอบมันต้องมาแหละ ไอหัวกะโหลกผี โอ้ มาหน่อยมามาหน่อยโอ้โห จะโดนไปเท่าไหร่จะโดนไปเป็นหมื่นแล้วทุกคน ขอไปนะฮะ ขอไปอุ้ยสูงสุดแค่นี้เหรอ สอง ไปสามยี่แล้วกันนะ ขอไปสามยี่สักสามสิบหมุนมา ปั่นยาวๆปั่นยาวๆดูกันยาวๆนะ มาหน่อยสวย เออสวย นั่นแหละมาสักหน่อยคูณสี่คูณห้ามาไหม อุ้ยก้อนโตมาอีกแล้วหนึ่งดอก ก้อนโตมาสวยๆ อุ้ย อุ้ยอย่างนี้อย่างนี้มาหลายอย่างอย่างนี้ เอาให้ตันเอาไปตันเบ็ดสี่เลยแล้วกันนะห้าสิบหมุนมา ลุ้นกันยาวๆเผื่อมันมา เออคูณสามคูณสี่ไหมโอ้โหยังนะ มาหน่อย มาหน่อยโอ้โห เออคูณสอง สามมา โอ้ยเกือบได้แค่คูณสามทุกคนคูณสี่ยังไม่ขึ้นเลยนะวันนี้ มาหน่อย ยัง ยังอีก อีกนานไหมไม่เข้าเลยนะโอ้โหเบ็ดสี่ทุกคนเบ็ดสี่มาหน่อย มาหน่อย โอ้โห เออมา คูณสอง เออมา คูณสอง คูณสาม โอ้ย เงียบจัดเลยนะมาหน่อยมาหน่อย โอ้เบ็ดสี่เบ็ดสี่มาหน่อย มาหน่อย โอ้โดนยาวทุกคนยาวๆเลยนะไม่เข้าเลย โอ้ ห้าสิบหมุนโดนยาวจัดอะลองปั่นเองบ้างนะครับ เออมาคูณสอง คูณสาม สวยสวย ไหลปุยโอ้ยคูณสี่คูณสี่มาสวยจัด คูณสี่มาสวยจัดเออขอคืนหน่อยขอคืนหน่อย มาสักหน่อยอีกสักดอกมา ปัดเองปัดเองก็ได้ปัดเองก็ได้ไม่ต้องไปง้อมัน จัดไปขอ scatter อีกสักดอกมา มาสวยๆคูณสามคูณสี่คูณห้าต้องมาแล้วแหละโอ้โห ไม่ขึ้นคูณห้าสักทีนะมาสองดอกติดสองดอกติดเออได้ทุนคืนนะทุกคนทุนเรามาห้าหมื่นนะ โอ้โหปั่นตั้งนานนะเกือบเท่าไหร่เนี่ยเกือบสิบนาทีแล้วนะ ยังไม่เข้าเลยนะ มาหน่อยเอ้ยอ้าสวย scatter สามตัวเรียงกันแบบนี้สิบสองหมุนมารอบนี้มาแก้ตัวนะรอบที่แล้ว bet สองร้อยทุกคน ได้อย่างเกลือเลยนะ bet สองร้อยได้มาพันกว่า รอบนี้มันต้องมันต้องยอมจ่ายแล้วบ้างแล้วนะ มาสวยๆดอกแรก อืม เป็นยังไงมันเป็นยังไง คูณสามไปดิ เอ้ยคูณสี่ได้อยู่ เอ้ยคูณห้าว่ะ คูณหก คูณเจ็ดก็มา เอาเรื่องอยู่นะ เออรอบที่แล้วไม่จ่ายรอบนี้ รอบนี้มันยอมจ่ายแล้วทุกคน โอ้ยหนึ่งห้าสิบห้าเคเบาๆมาขอขอได้สักแสนนี่ไปเลยนะ เข้าดอกนี่ไปเลยนะกว่าจะปั่นนี่ปั่นกว่าจะเข้านี่เอาเรื่องอยู่นะ มาหน่อย อุ้ยสวย ไหลแบบนี้ว่ายังไงโอ้โห มาสวยๆ อุ้ยเจ็ดเจ็ดสิบสองเคนะไปถึงสิบเคไปถึงหนึ่งร้อยเคมา พอเลยนะไม่ไม่ซ้ำเลยนะ โอ้โหอีกเจ็ดหมุนอีกเจ็ดหมุน โอ้โห เก้าเค มาสวยๆ มาอีกหกหมุนทุกคนอีกหกหมุน ปึ๊บมาสวย ปึ๊บมาสวยๆอืมเกือบเกือบไปนะ อุ้ยโอเคเลยนะประมาณนี้โอเคเลยนะ อีกสี่หมุนมา ขอสัก ห้าสิบเค ขอสัก ห้าสิบเค โอ้โหยังนะอีกอีกหนึ่งหมุนจะถึง ห้าสิบเค ไหม เอ้ยสวยสวย คูณสิบห้าโอ้โหคูณสิบสี่เกือบสิบห้า อ่ะคูณสิบห้าอีกสักดอก เอ้ยได้อยู่ คูณสิบหกสวยขอสิบเจ็ดสิบเจ็ดมาอยู่ สิบแปดก็มา สิบเก้า ยี่สิบไหมโอ้ยคูณสิบเก้าเกือบคูณยี่สิบ อุ้ย อุ้ยบวกมาเท่าไหร่เนี่ยหกสิบเอ็ดเค ทุกคนเกือบหกสิบสองเค โอ้โหมาคุ้มนะ โอเคเลยนะโอเคเลยนะขนาดนี้แหม่ ดอกเดียวนะดอกเดียวสวยจัดเลยนะ หกสิบเอ็ดเค เอาไงดีทุกคน หกสิบเอ็ดเค หกสิบเอ็ดเค นี่ปั่นปั่นให้เหลือสักหนึ่งร้อยเค ไหม ค่อยเลิกทุกคนเออลงทุนมาอีกสัก เก้าพัน มาอยู่คูณหนึ่ง ไปยาวๆไปยาวๆ ไปยาวๆ โอ้โห มาหน่อย มาหน่อย คูณ คูณไปดีสวย คูณไปดีคูณสาม คูณสี่ คูณห้า อุ้ยไหลปุยไหลปุย มันจะจบให้เราง่ายๆไหมเนี่ยมาหน่อยมา อุ้ยไหลดีจัดเลยนะ หลังๆไหลดีจัดเลยนะมาหน่อยมา เออคูณหนึ่ง มา โอ้โห ขออีกสักดอกขอ scatter อีกสักดอกนี่พอใจเลยนะ มาไหมมาไหม โอ้โหเออมาหน่อยมาหน่อยเออมาหน่อยสอง แม่ มา โอ้โหทุกคนอ่ะ จัดไป bet สอง bet สอง เออมาอยู่ ยังอยู่ยังอยู่คูณสามโอ้ยเกือบ พันสอง เอ้ย ไหลอยู่นะ โอ้ จัดไปอีกมาก็จัดอีก โอ้โหอาทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้แล้วกันนะกำไรจุกๆสัก ห้าสิบเค นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันสำหรับ เกมหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ